ผมนะครับพลตำรวจเอกสุชาติ ธีระสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดก็จะตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนและ จากทุกแขนงนะครับ ใครที่มีคำถามบางทีผมอาจจะได้ยินไม่ชัดขอความกรุณา กดไมค์พูดไอ้ตรง ที่ตรงนี้นะครับใครที่คิดว่าจะมีคำถามอะไร ขออนุญาต มาพูดที่ไมค์นะครับ
ขอนิดนึงรายละเอียดลึกๆในทางคดีเนี่ยอยู่ระหว่างสอบสวนนะครับกรุณา
เชิญครับ
บางเรื่องก็คงเปิดเผยไม่ได้นะ คงเปิดเผยได้เพราะในภาพรวม
เรียนถามเลยได้ไหมฮะ
เชิญครับเชิญ
เชิญครับ
เรียนถามนะครับว่าสรุปเหตุนะครับมันมีเราได้ตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทั้งหมดหรือยังครับณขณะนี้
ยังไม่ทั้งหมดครับคือเหตุเรื่องนี้นะครับ จากที่ได้ประชุมร่วมกัน ระหว่างเจ้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองโดยท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดและก็ท่านผู้การจังหวัดก็มาร่วมรับฟังที่เรื่องเหตุการณ์จากผู้เกี่ยวข้องนะครับ เหตุ ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็แบ่งเป็น3ส่วนด้วยกัน เหตุที่1ก็เป็นเรื่องการ ทะเลาะวิวาทกันแล้วก็เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะครับในส่วนเหตุที่2เนี่ย ก็เป็นเหตุต่อเนื่องจากเหตุที่1ที่มีการนำผู้บาดเจ็บไปส่งยังที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เหตุที่3ก็เป็นการนำผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลแห่งที่2ซึ่งระหว่างที่เอาไปแห่งที่2นะครับก็มีการ กลุ่มผู้ก่อเหตุบางกลุ่มไปทำร้าย แพทย์และพยาบาลและหรือเจ้าที่ของโรงพยาบาล ในเหตุที่3ก็ลักษณะ ไป ก่อเหตุในลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยจับไว้ได้ทั้งสองเหตุเนี่ยคือเหตุนี้มีเสียชีวิต1รายนะครับ ในเหตุที่1เนี่ยก็ มีประมาณ13คน ในเหตุที่2ก็จะมีแค่ ญาติของผู้ก่อเหตุแค่เพียง2คนนะครับซึ่งควบคุมตัวไว้อยู่แล้ว ส่วนในเหตุที่3ก็จะมีประมาณ18คน แล้วก็ทางตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ จับกุมไว้ได้11ราย ที่เหลือก็กำลังอยู่ระหว่างการ ติดตามตัวแล้วก็นำตัวมาสอบสวนครับ
อืม ข้อหาที่เราได้แจ้งข้อกล่าวหากลุ่มพวกนี้ครับมันมีกี่ข้อหาครับมันแยกกรรมแยกวาระกันไหมฮะ
ก็ในเรื่องข้อหา ตรงนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้การเนี่ย
สำหรับ3เหตุนะครับก็ต้องขอเรียนว่าเราสอบสวนเพราะว่า ในแต่ละเหตุเนี่ยมีตัวละครหลายคนนะครับบางคนก็ผิดอย่างหนึ่งบางคนก็ผิดอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ เรื่องการแจ้งข้อกล่าวหาเดี๋ยวอยู่ระหว่างสอบสวนว่าใครทำผิดในส่วนไหนนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น ในส่วนที่สองที่โรงพยาบาลที่ว่ามีปัญหากับคณะแพทย์เนี่ยบางคนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไปเยี่ยมเพื่อนแต่ว่ามีบางคนที่ไปก่อเหตุนะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องข้อหานี้ก็ต้องอยู่ที่ผลการสอบสวนจากพยานหลักฐานว่าใครทำผิดตรงส่วนไหนก็จะดำเนินคดีครับ
อืมคร่าวๆได้ไหมฮะข้อหาคร่าวๆคือบุกรุกอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
เรื่องบุกรุกนี่อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับเพราะว่า อย่างเหตุที่สองเนี่ยก็ บางส่วนก็ขออนุญาตเข้าไปเยี่ยม
อืม
นะครับบางส่วนก็ได้รับอนุญาต แต่บางส่วนก็ไม่ได้อนุญาตอันนี้ก็ต้องรอผลการสอบสวนก่อนว่าใครบุกรุกใครไม่บุกรุกยังไงนะ
อืม
โดยเฉพาะคุณโจครับที่ก่อเหตุในโรงพยาบาลที่ต่อยหมอครับ
ในเหตุที่หนึ่ง
แล้วก็คนที่ทะเลาะวิวาทกันในโรงพยาบาลที่สอง เราจับกลุ่มได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ
จับได้ จับได้แล้ว
คือคนที่ก่อเหตุต่อยหมอนี่คือได้ตัวแล้วใช่ไหมฮะ
ได้ตัวแล้วครับ
เออเขาให้การว่าไงเขามีพฤติกรรมยังไงฮะ
คือคำให้การคงยังเปิดเผยไม่ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที
ต้องสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยครับ
่เขาอ้างนะเขาอ้างว่าเขาไม่พอใจ
อืม
ทีมคณะแพทย์ในเรื่องบางเรื่องนะครับแต่ส่วนทีมคณะแพทย์ก็บอกว่าเป็นการเข้าใจผิดกันอันนี้ก็ต้องอยู่ในรายละเอียดในการสอบสวนครับ
ครับ อืม ไอ้มูลเหตุจูงใจที่ทำให้เกิดเหตุครั้งแรกอะฮะมันเป็นเรื่องอะไรฮะทะเลาะวิวาทอะไรกันฮะได้การสอบสวน
ก็ มันเป็นกลุ่มวัยรุ่น2กลุ่มนะครับซึ่งเป็นอยู่ในเขตพื้นที่ของสำโรงใต้นะครับ ก็ อย่างว่าคือลักษณะวัยรุ่นก็คือมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนก็นัดกันมาเคลียร์นะครับแล้วก็มีการชกต่อยกันแต่เผอิญว่าบางคนเนี่ยดันมีอาวุธมีดที่มาใช้ทำร้ายกันก็มีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝั่ง นะครับ
อืม
ผู้บาดเจ็บสองฝั่งฝั่งหนึ่งเสียชีวิตอีกฝั่งหนึ่งก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ครับ
มีกระแสข่าวว่ามีเรื่องยาเสพติดเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอันนี้
อันนี้ในทางสอบสวนยังไม่มีครับ
เป็นจริงมากน้อยแค่ไหนครับ
อย่างนี้เราต้องขยายผลไหมฮะถึงมูลเหตุจริงๆที่เพราะตอนนี้มันเหมือนมีกระแสข่าวหลายกระแสอะครับ
เอาเรื่องการสอบสวนเราต้องสอบโดยละเอียดอยู่แล้วว่าเริ่มจากมูลเหตุจูงใจมาจากเรื่องอะไรตั้งแต่เหตุแรก
ครับ
ทำไม ถึงสองฝั่งถึงมาทะเลาะวิวาทกันครับอันนี้ก็อยู่ในระหว่างสอบสวนครับ
ตอนนี้มีการรวบรวมพยานหลักฐานถึงขั้นออกหมายจับหรือว่าแจ้งข้อหากลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้ได้หรือยังครับ
จริงๆจริงๆบางข้อหาก็สามารถขออนุมัติจับกุมได้นะแต่ว่าพอดีท่านรองผบ.ตร.บอกว่าอยากจะทำให้รอบคอบนะครับเพราะว่าเหตุการณ์มันชุลมุนหลายเหตุการณ์ควรจะสอบให้ชัดเจนก่อนว่าใครผิดอะไรอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
ขอความกรุณาอาจจะ
เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
จะทำให้เร็วที่สุด
พอจะบอกได้ไหมครับว่าในเหตุการณ์เนี่ยครับทั้งหมดผู้ที่เกี่ยวข้องคร่าวๆ
ก็บอกไปตอนแรกไง ในเหตุแรกมัน
13
13เหตุ2 2คนเหตุ 3 18
อืม
18ได้ 11ขาดอีก7
ไม่เจ็ด ตอนนี้เจ้า
หมายถึงว่ากลุ่มที่เข้าไปก่อเหตุคนซ้ำๆกันด้วยหรือว่า
ก็ซ้ำๆกันครับเป็นเหตุต่อเนื่องจากเหตุที่1มา2มา3
ไม่ครั้งเดียว
เรียนถามครับวัยรุ่นสองกลุ่มเนี้ยฮะเขาเคยมีประวัติเกี่ยวกับเคยก่อเหตุในลักษณะนี้ในพื้นที่สมุทรปราการมาไหมฮะหรือว่ามีประวัติคดีอื่นๆนะฮะ
ยังตอบไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับเพราะว่าบางส่วนเราก็ ยังไม่มั่นใจว่าถึงแม้เราจะรู้ชื่อ เราก็ต้องดูก่อนว่ามันใช่ผู้ก่อเหตุจริงหรือไม่
อืม
แต่เท่าที่ตรวจสอบตอนนี้นะคือเราก็บางส่วนก็อาจจะมีประวัติเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่ แล้วก็บางส่วนก็ไม่มีประวัตินะครับ
อืม
ตอนนี้เจ้าที่ทางตำรวจเนี่ยก็ ตรวจสอบ ตามระบบอยู่แล้ว
อืม
จากเหตุครั้งแรกอะครับที่ทั้งสองกลุ่มได้ก่อเหตุกันมาครับมีพฤติกรรมคล้ายๆกับการเมาสุราและก่อเหตุกันไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
จะใช้กฎหมายยาแรงไหมครับเพราะการก่อเหตุในโรงพยาบาลเกิดขึ้นก่อนนี้ก็หลายครั้ง เพื่อไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆขึ้นมาอีก
ตรงนี้เนี่ย ในข้อกฎหมายเรายังไม่มีบทบัญญัติอะไรที่บัญญัติไว้ในเฉพาะ เจาะจงเกี่ยวกับว่าการก่อเหตุ ในสถานพยาบาลเอกชน นะครับ
กรณี 11 ผู้ต้องหาที่ได้ตัวมาคัดค้านการประกันตัวจากพนักงาน
อันนี้เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับเดี๋ยวให้เวลา พนักงานสอบสวนเขาต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้เพียงพอก่อน
อืม
คือต้องเรียนนิดนึงครับการที่ไปมีเหตุ ในโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันอยู่ที่พฤติการนะครับถ้าพนักงานสอบสวน หาข้อเท็จจริงบรรยะถ้าพฤติการเขาอุกอาจเนี่ยส่วนใหญ่ศาลก็จะลงโทษหนักนะครับลงโทษในสถานหนักนะครับเพราะว่าก็อาจจะไม่มีเหตุบรรเทาโทษเพราะว่าถือว่าอุกอาจครับไปก่อเหตุในโรงพยาบาลครับ
โทษ
อืม
ประมาณเท่าไหร่
ต้อง
ครับ
คงยังบอกไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้หลายๆอย่างประกอบนะครับการไปทำร้ายแม้กระทั่งไปทำร้ายโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้อง
เชิญสอบเลย
มีคนบาดเจ็บก็ต้องรอผลการตรวจจากแพทย์อีกว่า
อืม 22
บาดเจ็บแค่ไหนอย่างไรนะครับเราถึง
ไม่มีเยาวชน
จะ ใช้แจ้งข้อหาได้
ไม่มีเยาวชนใช่ไหมฮะกลุ่มที่จับมา
ในเบื้องต้นยังไม่มีครับในเบื้องต้นยังไม่มี
ครับท่านครับในตอนนี้ภาพคลิปวงจรปิดในโลกโซเชียลที่ออกไปขนาดนี้มองว่าภาพเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสองแห่งเนี่ยดูมีความรุนแรงเพราะว่าในภาพคลิปบางคลิปเนี่ยมีทั้งเด็กและเยาวชนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด จะมีมาตรการป้องกันยังไงบ้างครับ
ในเรื่องมาตรการป้องกันนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ได้กำชับ โดย กำชับมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนเหตุที่จะมีเกิดเหตุ ทะเลาะวิวาทที่โรงพยาบาลที่จังหวัดอ่างทองนะครับ แล้วก็เกิดที่อ่างทอง แล้วก็มีเหตุอื่นต่อเนื่องกันมานะครับ ในส่วนนี้เนี่ยทางตำรวจก็ได้ ออกคำสั่งแล้วก็เคร่งครัด กำชับเกี่ยวกับการระงับเหตุนะครับ การบริหารเหตุการณ์ แล้วก็ในครั้งนี้ก็ตามนะครับ ก็ทางเจ้าที่ตำรวจ ท้องที่เองก็ได้พยายาม วิเคราะห์จาก สภาพเหตุการณ์ไว้ส่วนหนึ่งแล้วว่า น่าจะมีคู่กรณีที่ แยกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายละ ประมาณ10 กว่าคนนะครับ จึงแยกโรงพยาบาล แต่จังหวะช่วงเหตุการณ์ที่ แยกโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ย ช่วงที่กลุ่มคนเข้ามาติดตาม อาการบาดเจ็บ มันเป็นช่วงต่อเนื่องกันอย่าง อาจจะ รวดเร็วด้วยนะครับ ก็เลยเป็นเหตุให้ เข้าไปก่อเหตุในชั้นในอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ตอนนี้ทางเราได้สารงานกับทางท่านผู้ว่าแล้วก็ทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับ ว่าในการ วางมาตรการในการป้องกันเหตุรวมทั้งการซ้อมแผนเผชิญเหตุ ก็จะให้มีตำรวจเนี่ยหรือจะแยกโรงพยาบาลอยู่แล้ว แล้วก็จะมีเจ้าที่ตำรวจเข้าไประงับเพื่อป้องกันเหตุ แต่ว่าในวันนั้นอาจจะเป็นปริมาณที่มันเข้ามาเพิ่ม ในแต่ละส่วนอีกนะครับ เรียนท่านผู้ว่าครับ
ครับต้อง เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับคดีนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อุกอาจนะครับ การทะเลาะวิวาทในโรงพยาบาลซึ่งสถานที่รักษาพยาบาลก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายแพทย์บุคลากรทางการแพทย์เพราะฉะนั้น ก็ได้มา เรียนท่านรองผบ.ตร.นะครับก็ทางท่านผู้การให้กำชับว่าการดำเนินการครั้งนี้ต้องดำเนินการ ตามกฎหมายหาตัวผู้ทำผิดมาลงโทษให้ครบถ้วนแล้วก็ดำเนินการอย่าง ตรงไปตรงมาแล้วก็ มีการจะพิจารณาดำเนินการให้ ดีที่สุดครับเพราะว่าเหตุที่เกิดนี้มันสร้าง ภาพที่ไม่ดีของจังหวัดสมุทรปราการครับในขณะนี้ก็เลยมาวันนี้ได้มาร่วมกันรับฟังผลการสอบสวนสืบสวนของทางตำรวจนะครับก็หวังว่าจะดำเนินการให้เฉียบขาดที่สุดครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ท่านรองครับผู้ก่อเหตุที่เหลือเนี่ยได้มีการประสานมาบ้างไหมคะในการเข้ามาขอมอบตัว
ก็มีแนวโน้มไม่เรียกว่าประสานแล้วก็มีแนวโน้มที่จะติดตามตัวนะครับนำมาดำเนินคดีได้ แต่ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการ
ท่านเราจะมีการ ไปแล้วจากที่
ก็บางเรายังยืนยันไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่า มั่นใจว่าฝ่ายสืบสวนของตำรวจจะดำเนินการได้ครับ
ตั้งระยะเวลาและกำหนดให้การป้องกันได้สักกี่วันครับ
อ๋อ ไม่นานหรอกครับ แต่ว่ามันคงกำหนด เป็นวันเป็นชั่วโมงคงลำบากนิดหนึ่งนะ ทางเจ้าที่จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนใจของประชาชน ถึงแม้จะเป็นเรื่อง ไม่ถึงกับรุนแรงมากแต่ก็จากความ การใช้กำลังคนหมู่มาก ความรุนแรงมันก็เลยดู ใช้หมู่มากในสถานที่สถานพยาบาลซึ่งมันไม่ควรจะเกิดอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกนะครับ แล้วก็บุรุษพยาบาลเขาก็มีหน้าที่ในการที่จะ ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือบาดเจ็บมาอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะไปที่จะไป ก่อเหตุหรือทำร้ายเขา นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นความที่ เป็นอารมณ์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุที่อาจจะมีการสื่อสารเข้าใจผิดกัน ก็เดี๋ยวค่อยหาทาง สอบสวนแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาตรงนี้อีกที
เรียนถามเรื่องการเอาคืนนะฮะคาดว่าอาจจะมีการเอาคืนอย่างนี้ทางตำรวจวางมาตรการยังไงบ้างฮะ
ตรงนี้ได้สั่งทางเจ้าที่ตำรวจไว้แล้วครับ ทั้งตั้งแต่การ ในส่วนของเหตุที่หนึ่งที่จะเป็นเรื่อง เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายอาจจะต้องทำแผนหรืออะไรก็ดูให้รอบคอบว่าจำเป็นหรือไม่นะครับ อาจจะไม่ต้องทำแผนก็ได้นะครับ ในบางส่วนนะครับ แต่ว่าในเรื่องการป้องกัน ยืนยันมาตรการว่า ได้สั่งการไปชัดเจนว่า จะต้องไม่มีเหตุในลักษณะเช่นนี้ แล้วก็ต้องระงับเหตุให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดครับ โอเคนะครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านคะขออีกหนึ่งคำถามค่ะสำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่พังเสียหายเนี่ยค่ะถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบอะคะ
ใน ผู้ก่อเหตุก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบแต่ว่าเคสนี้ยังไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์เสียหายนะครับก็เลยยังไม่มีประเด็นนี้ นะครับ
ทางโรงพยาบาลได้เข้ามาบอกไหมครับว่าต้องได้รับค่าเสียหาย
ยังไม่มีครับถ้ามีก็คงเราคงตำรวจคงต้อง ดำเนินการในเรื่องทางเรื่องค่าเสียหายนี้ด้วยอยู่แล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ
เออเออพ่อแม่
เพราะมันไม่ใช่เยาวชน
พ่อแม่เยาวชน เออเออ
น้อยมาน้อยอยู่นู่นนะ ขอมีโอกาส หัวหัก
เอ้ยไอดีมอ่ะ เดี๋ยวไปปิดไลฟ์ก่อน
โอ้ นิ่มเยอะ